โดยชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติสาขาภาคใต้นะครับร่วมกับกลุ่มทนายใจดีสงขลาได้จัดกิจกรรมดนตรีเชิงสร้างสรรค์ศิลปะธรรมะครั้งที่สามเผยแพร่บทเพลงที่มีเนื้อหาแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และปลูกจิตสำนึกนะครับให้กับประชาชนพร้อมที่จะจับมือร่วมกันทำงานเพื่อสังคมไปติดตามกันครับ เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเบญจพรแกรนด์วิว อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติ สาขาภาคใต้ ร่วมกับกลุ่มทนายใจดีสงขลา จัดกิจกรรมดนตรีเชิงสร้างสรรค์ศิลปะธรรมะครั้งที่สาม ในรูปแบบการแสดงวงดนตรีสด โดยเผยแพร่บทเพลงต่อสาธารณชน ชุด แผ่นดินของพ่อจากใจผู้พิทักษ์รักเธอแผ่นดิน ซึ่งพันตำรวจเอกดรไพรัตน์ ไพพนรัตน์ ประธานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติหรือไก่ไอดิน เป็นผู้แต่งเพลงและผู้ขับร้อง พันตำรวจเอกดรไพรัตน์ ไพพนรัตน์ ประธานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติหรือไก่ไอดิน ซึ่งเป็นผู้แต่งเพลงและขับร้องบทเพลงเปิดเผยว่า การเผยแพร่บทเพลงที่มีเนื้อหาแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนทุกช่วงวัยให้มีความรักความผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ซึ่งบทเพลงที่นำมาเสนอส่วนใหญ่ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงเป็นบทเพลงที่ทางรัฐบาลนำไปเผยแพร่ให้แก่ประชาชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ซึ่งที่ผ่านมารายได้จากการแสดงก็ได้นำไปช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งเพื่อนตำรวจที่เดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง และภารกิจสนับสนุนการทำงานของเพื่อนตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย ทางด้านว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์ทนายความกลุ่มทนายใจดีกล่าวถึงการทำงานร่วมกับชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติว่า ตนเองในฐานะตัวแทนทนายความกลุ่มทนายใจดี มั่นใจว่าที่ผ่านมาทำงานด้วยความตั้งใจจริงที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและจากการทำงานร่วมกันในครั้งนี้จะช่วยเหลือประชาชนได้มากขึ้น ทั้งทางด้านคดีความและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือด้านอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านกฎหมายตกทุกข์ได้ยากรวมถึงการร้องเรียนจากความเดือดร้อนจากความไม่เป็นธรรมในสังคม ทางกลุ่มทนายใจดีและชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติยินดีช่วยเหลือทุกกรณี สำหรับกิจกรรมในรูปแบบนี้นะครับจะมีการจัดครั้งต่อไปในวันที่ห้าในในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดตรังโดยใช้ชื่องานว่าศิลปะธรรมะณเมืองตรังแผ่นดินของพ่อณโรงแรมอีโคอินตรังตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาติดต่อเพื่อสนับสนุนการจัดงานและช่วยเหลือตามภารกิจดังกล่าวได้ที่ชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติสาขาภาคใต้ ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ และสำนักงานทนายใจดีจังหวัดสงขลาโทรไปที่นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด แปด นะครับอันนี้เป็นเบอร์ของสำนักงานทนายใจดีจังหวัดสงขลาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ พันตำรวจเอกดรไพรัตน์ไพพนรัตน์นะครับท่านเป็นประธานชมรมเพื่อนช่วยเพื่อนตำรวจแห่งชาติและว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์ทนายความกลุ่มทนายใจดีกันครับ
วัตถุประสงค์ก็คือต้องการเผยแพร่บทเพลงที่มีเนื้อหา แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และก็ปลุกจิตสำนึกให้กับประชาชน ทุก ช่วงวัยได้มี ความผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์แผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน ซึ่งบทเพลงที่ผมนำมาเผยแพร่ในวันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน YouTube ของ ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลได้เอาไปลงไว้เชิญชวนให้ประชาชนมารับฟังรับชมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ผมเองในฐานะผู้แต่งและ ผู้เผยแพร่ ซึ่ง ชื่อศิลปินของผมก็คือไก่ไอดินชื่อจริงก็คือพันตำรวจเอกดรพงษ์รัตน์หรือชื่อเดิมผมคือไพรัตน์ไพพนรัตน์ ได้มาเผยแพร่ด้วยตัวเองนำวงดนตรีสด ทุกชิ้น มาให้ฟังกันนี่คือวัตถุประสงค์ในส่วนสำคัญ และลำดับต่อมา หากมีรายได้เกิดขึ้นมาเนี่ย ซึ่งก็ทำมาหลายปีแล้วก็จะเอามาเป็นกองทุน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ ตกทุกข์ได้ยากหรือเดือดร้อน เผอิญ ได้มาเห็น กลุ่มทนายใจดี ที่มีที่ตั้งอยู่ในสงขลาเนี่ยก็มาช่วยเหลือประชาชนในหลายๆเรื่องก็จึงมาร่วมสนับสนุน เป็นแรงผลักดันในการช่วยเหลือประชาชน ครับ ตอนนี้ถ้า พื้นที่ ช่องทางก็คือที่สำนักงานทนายใจดี มีเพจอยู่แล้ว เบอร์โทร มีทั้งมือถือทั้งสำนักงานที่ที่ลงไว้ในเพจ แต่ในส่วนของภาคกลางเนี่ยผมก็มีสำนักงานอยู่ที่ภาคกลาง ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งแต่ถ้าย้อนไปตอนที่ผมยังเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรตามโรงพักต่างๆเนี่ย ชาวบ้านเขารู้บ้างหน่วยงานพี่ๆน้องๆรู้ก็จะแฟกมา ส่งแฟกมาบ้างส่งเป็นไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ลงทะเบียนบ้างหลายช่องทางครับแล้วก็เอามาลงทะเบียนคุมไว้ใครมาก่อนมาหลัง แต่ถ้าใครมีความเดือดร้อนจำเป็นจริงๆเราก็จะไปช่วยเหลือให้ก่อนครับ
เราตั้งกลุ่มทนายใจดีนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะครับในเรื่องของการเหมือนกับเผยแพร่วิชากฎหมายให้กับน้องๆที่จะสอบทนายความจนกลายมากลายเป็น ศูนย์แห่งการช่วยเหลือประชาชนตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับแล้วก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้นะในหลายๆคดีใหญ่ๆ ดังๆนะครับนะครับที่ล่าสุดคดีที่ที่มีน้องๆสามคนนะครับที่ประดังเบซานะครับถูกออกหมายจับนะครับแล้วทางเราก็ได้ ทำรวบรวมข้อมูลนะครับจนทำให้พนักงานสอบสวนนะต้องปล่อยตัวน้องๆทั้งสามคนออกจากห้องขังมาเพราะว่าน้องๆทั้งสามคนเนี่ย ไม่ได้กระทำความผิดเลยอยู่คนละสถานที่เลยแต่ถูกออกหมายจับซึ่งอาจจะเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างนะครับซึ่ง ทาง ทางชมรมก็ได้ช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านงบประมาณอะไรมาให้เราเราก็เราก็ยินดีนะครับแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนี่คือการทำงานร่วมกันนะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็ทางกลุ่มทนายใจดีก็ได้เข้ามาร่วมทำงานกับชมรมนะครับแล้วก็จะเป็นเนื้ออันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับประชาชนต่อไปครับผมวันนี้เรามั่นใจเลยครับว่า ปริมาณของ คนที่เราจะช่วย มากขึ้นนะครับงบประมาณที่เราสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับก็จะมากขึ้นเพราะนั้นแน่นอนเราจะช่วยประชาชนที่เดือดร้อนได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายก็ดีเรื่องของ ปากท้องตกทุกข์ได้ยากก็ดีแล้วเมื่อกี้ก็สักเมื่อกี้ก็เจอเลยครับว่ามามามาร้องเรียนเราในในขณะที่เราจัดงานอยู่แล้วก็ยินดีช่วยนะครับแล้วบอกได้เลยนะครับว่าทางกลุ่มทนายใจดีเองทางชมรมเองเราไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในกรณีที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เราเป็นหน่วยงานเอกชนนะครับถ้าหากวันหนึ่งวันใดนะครับพี่น้องประชาชนเหล่านั้นนะครับจะกลับเข้ามาสนับสนุนชมรมก็ดีหรือกลุ่มทนายใจดีก็ดีนะครับก็ยินดีที่จะรับ ความประสงค์เหล่านั้นไว้แล้วก็จะเอาไปช่วยเป็นทุนสนับสนุนในการช่วยเหลือประชาชนคนอื่นต่อๆไปครับ
เกษียณด้วย
กับโครงการนะครับในชื่องานที่ว่าศิลปะธรรมะณเมืองตรังแผ่นดินของพ่อครับ